กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมแล้วนะครับท่านผู้ชมอ่าผมขอบอกให้คนที่นี่นะผมนะ อ๋อถ้าไม่เสียก็ต้องขออภัยครับอภัยกันด้วยนะว่าวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการลงของตกแต่งที่เป็นแขนว่า model kitchen ใช่ไหมครับดูนะครับผมนี่ครับของตกแต่งคุณสามารถหยิบออกมาได้เลย คุณจะเลือกอะไรก็หยิบได้นะครับผมโอ้โคตรเจ๋งอะผมบอกเลยนะ นะซึ่งผมก็ลองดูนะเดี๋ยวไปดูวิธีการทำแบบนี้กันเลยนะครับผม อ่านะครับผมคุณก็ต้องมาอยู่หน้าตาแรกของการเข้าเริ่มเกมนั่นเองกดเข้าไปที่ตรงนี้ตรงนี้นะฮะกดเข้าไปปุ๊บแล้วกดเข้าอันที่สองนะ แล้วก็นี่ครับมันจะมี model kitchen ใช่ไหมครับให้คุณกดดาวคำว่าดาวน์โหลดไปพอคุณโหลดเสร็จนะอ่าสมมติของคุณโหลดเสร็จใช่ไหมกดเข้าไปนะครับของผมเป็นชื่อฮาโลวีนนะคุณไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรทั้งนั้นนะสำหรับคนที่อยากเอาไปทำต่อนะโปรดทิ้งลิงก์ channel หรือไม่ก็อ่าชื่อ channel ผมไว้ด้วยนะ ครับนะโยนไปก่อนดิ นะฮะอืม เดี๋ยวโยนไป โอเคนะ วิธีการทำก็เป็นสิ่งที่ พอกดเข้าไปตรงนี้ใช่ไหมครับ คุณเลือกไปที่คำว่าเฟอร์นิเจอร์ใช่ไหมครับ คุณกดคำว่า add นะ แล้วกดอันที่สองนะ อันที่สองมันจะมีคำว่าอ่าสิ่งที่คุณโหลดมาจะมีคำว่า model kitchen ใช่ไหมพอกดเข้าไปใน model kitchen นะ ผมลงไว้แล้วมันก็ไม่ได้ พอได้เสร็จมันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้คุณเลยนะครับ ซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายมากนะคุณสำหรับการที่ผมมาหาไปนะผมก็ต้องกราบขอไปในที่ที่นี้ในจุดนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ บ๊ายบายครับผม